ครับสวัสดีครับพบกับพวกเรานะฮะ Travel ยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวชมวัดสถานที่หนึ่งที่เป็นที่เที่ยวที่เหมาะมากสำหรับชาวโคราชเรานะฮะกับที่นี่เลยครับวัดศาลาลอยเดี๋ยวพวกเราไปกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่วัดสารลอยนะคะ สถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเราไปสถานที่ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าสถานที่ภายในวัดมีอะไรบ้างค่ะไปเลย
ประวัติวัดศาลาลอยนะครับ หลังจากที่คุณย่าโมได้ชนะศึกที่ทุ่งสำริดแล้ว ก็ได้ทำการยกทัพกลับมาที่เมืองนครราชสีมา ขณะที่แวะพักที่ริมแม่น้ำลำตะคอง บริเวณท่าตะโก คุณย่าโมก็ได้สั่งทหารทำแพเป็นรูปศาลา และได้ตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทายว่า หากแพรูปศาลานี้ได้ลอยไปติดอยู่ณที่ใดจะสร้างวัดณที่นั่น เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการรบชนะ และเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณวีรชนที่เสียสละชีวิตกอบกู้บ้านเมืองณบริเวณทุ่งสำริด ซึ่งแพก็ได้ลอยไปติดอยู่ที่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำลำตะคอง จึงได้สร้างเป็นวัดขึ้นมา ชื่อว่าวัดศาลาลอย และต่อมาท่านท้าวสุรนารีก็ได้ถึงแก่กรรม เจ้าพระยามหิธราธิบดีผู้เป็นสามี และชาวเมืองนครราชสีมา ก็ได้ทำการฌาปนกิจสรีระของท่านณวัดศาลาลอยแห่งนี้ พร้อมทั้งได้ก่อเจดีย์บรรจุอัฐิของท่านไว้ณที่แห่งนี้ด้วย
มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แรกด้านหลังของดิฉันก็คือเจ้าพระยามหิศราธิบดี เป็นสามีของคุณย่าโมนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์เก่ากันเลยนะคะ นี่ก็คือภายในโบสถ์เก่าแก่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปี สร้างโดยคุณย่าโม เจ้าพระยามหิศราธิบดี และชาวเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในโบสถ์ก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระบรมสารีริกธาตุ และมีการยกช้างเสี่ยงเซียมซี
ค่ะก็มาถึงสถานที่สำคัญที่ที่สองนะคะ อุโบสถทรงเรือสำเภาโต้คลื่นค่ะ อุโบสถทรงเรือสำเภาโต้คลื่นนะคะ ก็ออกแบบและสร้างโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์ศรีสุโล เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ ภายในอุโบสถทรงเรือสำเภาโต้คลื่นนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางยืนห้ามสมุทร สูง สิบหก ศอก และเศรษฐีนวโกฏนะคะ ลักษณะของอุโบสถเป็นศิลปะไทยประยุกต์ ใช้วัสดุพื้นเมืองกระเบื้องดินเผาด่านเกวียน และอุโบสถหลังนี้ก็ยังได้รับรางวัลดีเด่นแนวบุกเบิกอาคารทางศาสนา จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชินูปถัมภ์ รางวัลจากมูลนิธิเสถียรโกเศศ และรางวัลจากมูลนิธินาคประทีปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ
มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ที่สามนะครับ ก็น่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญภายในวัดศาลาลอยแห่งหนึ่ง ก็คืออัฐิของคุณย่าโมนั่นเอง สร้างโดยเจ้าพระยามหิทราธิบดีและชาวเมืองนครราชสีมา ย่าโมเกิดเมื่อปีระกา พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสี่ โดยอาศัยอยู่ณบ้านตรงกันข้ามกับวัดพระนารายณ์มหาราช ทางทิศใต้ของเมืองนครราชสีมา เป็นธิดาของนายกิ่มและนางบุญมา เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเก้า โม เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี ได้แต่งงานสมรสกับนายทองคำขาว พนักงานกรมการเมืองนครราชสีมา ต่อมานายทองคำขาวได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็น พระยาภักดีสุริยเดช ตำแหน่งรองปลัดเมืองนครราชสีมา นางโมจึงได้เป็นคุณนายโม และต่อมาพระภักดีสุริยเดชได้เลื่อนเป็นพระยาสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา คุณนายโมจึงได้เป็นคุณหญิงโม ชาวเมืองนครราชสีมาเรียกท่านทั้งสองเป็นสามัญว่าคุณหญิงโม และพระยาปลัดทองคำ ท่านเป็นหมันไม่มีทายาทสืบสายโลหิต ชาวเมืองนครราชสีมาทั้งหลายจึงพากันเรียกแทนตัวคุณหญิงโมว่าแม่ มีผู้มาฝากตัวเป็นลูกหลานกับคุณหญิงโมอยู่มาก ซึ่งเป็นกำลังและอำนาจส่งเสริมคุณหญิงโมให้ทำการใดๆได้สำเร็จอยู่เสมอ หนึ่งในลูกหลานคนสำคัญที่มีส่วนร่วมกับคุณหญิงโม เข้ากอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ณทุ่งสำริดก็คือนางสาวบุญเหลือ ท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อเดือนเมษายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปีครับ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อขอพรกับคุณย่าโมกันดีกว่าครับ ส่วนนี้ก็เป็นเพลงโคราชนะฮะ เพลงโคราชได้เริ่มตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชาวโคราชต่างมีความเชื่อกันว่า สมัยที่คุณย่าโมยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านชอบเพลงโคราชมาก ดังนั้นเวลาใครมาบนบานศาลกล่าวต่อท่าน แล้วประสบผลสำเร็จ ก็จะนำเพลงโคราชมาแก้บนกับคุณย่าโมกันครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ที่สี่ ศาลาบรมครูปู่หมอชีวก แพทย์ประจำตัวพระพุทธเจ้า ก็จะขอพรในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ ค่ะ แล้วก็จะมีพระพิฆเนศ พระสังกัจจายน์ ก็จะขอพรในเรื่องโชคลาภ ความสำเร็จ แล้วก็เรื่องเงินทองค่ะ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ก็มาถึงสถานที่สำคัญที่ที่ห้านะคะ ศาลากุมารเทพค่ะ ศาลากุมารเทพนะคะ ก็มีไว้อุทิศให้กับดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกทำแท้ง ทั่วราชอาณาจักรนะคะ และทั่วโลก ตลอดจนดวงวิญญาณเด็กเร่ร่อนไร้ญาติขาดมิตร เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ต่างๆทั้งหลายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หกนะคะ คือหอเทพราหูทรงครุฑนะคะ จะช่วยในเรื่องการแก้ปีชง ปัดเป่าภัยต่างๆที่ไม่ดี เช่นคุณไสยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่สุดท้ายกันเลยค่ะ
สถานที่ที่เจ็ด สถานที่สุดท้ายสำหรับในวัดศาลาลอย ก็คือพระแม่ธรณีบีบมวยผม พญานาคสี่ตระกูล จะช่วยในเรื่องการซื้อขายที่ดิน ขอทรัพย์สมบัติ และโชคลาภค่ะ
ครับก็ครบแล้วนะฮะสำหรับสถานที่ที่เราพาไปกันในวันนี้ภายในวัดศาลาลอย ทั้งหมด หก แห่งด้วยกันนะฮะกับจุดที่เราบูชาทำบุญกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำบุญที่จะให้เรารู้สึกสบายใจที่สุดคือการคิดดีด้วย การแค่เข้าวัดทำบุญไม่ช่วยให้เรากลายเป็นคนดีมากขึ้นนะฮะหรือเราคิดดีทำดีเท่านั้นครับโชคดีครับทุกคน
ขอบฟ้าจะงามเพียงใด
สวัสดีครับ
อยู่ที่ใจของคน ที่ช่วยระบายลงบนฟ้างาม โลกเหล่านี้จะเป็ นอย่างไร ก็ใจเรานี้ที่เป็นคนทำ ทำให้สวยด้วยสีในหัวใจ
ขอให้มองลงไป ที่ใจของเธอ เพื่อพบและเจอความงามข้างใน ให้ความรักที่ใจเธอมี แต่งโลกนี้ให้งามดังใจ งามเพียงไหน ทำได้ดังต้องการ
แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โลกเราจะมีสีสันด้วยใจสวยๆที่ช่วยกันทำ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น มอบสิ่งดีๆให้กัน จากใจคนเป็นล้านล้านให้เป็นหนึ่งล้านนาที
นะ วันนี้ ขอเชิญครับท่านผู้มีเกียรติครับที่มาที่อยู่ในวัดนะมานั่งอยู่ใน
ขอแค่เพียงนาที
ร่วม นะ
ที่อยากจะขอเธอแค่หวังให้เธอลืมความ
ตั้งใจ
วุ่นวา
ทำจิตให้เป็นสมาธิ
ย เมื่อเธอนั้นมีความสงบ เธอจะพบความจริงในใจ ใจเธอนั้น ช่างแสนงดงาม แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
เป็นไงล่ะครับกับวันนี้กับเจ็ดที่
แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
เลิกเอาไหมผลแล้วบอกว่ากด
โลกเราจะมีสีสันด้วย
โอเค
ครับ
ใจสวยๆที่ช่วยกันทำแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
ก็ผ่านไปนะสำหรับเจ็ดแห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราพา กันไปทำบุญในวันนี้ นะครับกับที่นี่เลยนะฮะคือวัดศาลาลอย
มอบสิ่งดีๆให้กัน
แต่สิ่งอื่นสิ่งใดที่จะทำพอ
จากใจคนเป็นล้านล้านให้เป็นหนึ่งล้านนาที
พอแค่เจ็ดแค่นั้นแหละ ที่เหลือตัดเอาเก่า
ห่วย
กลุ่มนี้นอกจากจะเก่งสุดหล่อสุดและสวยสุดแล้ว
แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
นะพวกเรายังเรียกว่า
โลกเราจะมีสีสันด้วยใจสวยๆที่ช่วยกันทำ
แบบไม่มีสคริปต์เลย
แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
เสียขยะ
มอบสิ่งดีๆให้กัน
พี่ฝนถ่ายวิดีโอ
จากใจคนเป็นล้านล้านให้เป็นหนึ่งล้านนาที
กลุ่มนี้เป๊ะเวอร์อ่ะ ยอดยอด <laughs> เอาไงเอาไงกลุ่มอื่นสู้หรือเปล่ากับพวกเรากลุ่ม Travel ยี่สิบสี่ชั่วโมง